บอกง่ายๆกับส้มตำบอกหุ้ง
Ladies and gentlemen
เครื่องหลาย เครื่องมันเยอะ แถมบ้านเฮามื้อนี้ปีนี้ได้เฮ็ดเป็นกฐินสามัคคีซ้ำ
บุรีรัมย์นะครับ วันนี้เราอยู่กับพี่เอกพงศ์นะครับ
ครับ
เพิ่นกติจดไว้อีกเล่มหนึ่งพวก
ดูในเสื้อนี้นะครับ ไมค์ทองคำสามวัย
ที่ร่วม ใจบริวารเนาะอากาศเรียนเชิญมาอนุโมทนา
ผมได้ยินข่าวว่าคุณเป็นประธานใหญ่ในงานนี้มันจริงหรือไม่ฮะ
เอาเวลา
เออใช่ครับผม
เก้านาฬิก
ครับ
ครับ
า
เราก็ประธานร่วมครับ
เพิ่นกสิบวงสรวงเนาะบวงสรวง
ทานร่วมฮะ
คือ
เทพเจ้าเราเทวา
ไม่ใช่ว่าใหญ่คือเราทุกคนเราร่วมกันมา
บวงสรวง
ครับ
ครับต่างคนก็ต่างช่วยกัน
อินพรหมยมยักษ์นาคพุทธอ่ะ
ครับ
เอ่อแล้วก็มาร่วมกัน
หรือว่า
ครับ
หลักๆก็คือบวงสรวง
ต่อยอดกัน
ที่เห็น
ท้าวเวสสุวรรณ
ไปร้องเพลงตามกรุงเทพตามอะไรเนี่ยมาอยู่บุรีรัมย์นี่ก็คือจุดประสงค์จะจะ
ญาติโยมก็จะเดินทางมาหลังไหลก็จะได้มาเข้าพิธีบวงสรวง ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ
มาร่วมบุญที่นี่
เพิ่
ครับ
นะฮะ
นหยังคือเขาบอกว่า
ที่เราไปร้องเพลงถวายเสียง
ฮะ
เลิกงามยามดีต้องเอาเลิกของพราหมณ์
บอกบุญพี่น้องชาว อ้อมใหญ่จังหวัดนครปฐม
ฮะ
แล้วไม่ว่าจะเป็นชาวเมืองทองธานี
ศาสนาพราหมณ์เลิกงามยามดีต้องเอา
ฮะ
นะครับ
เลิกของพราหมณ์
ที่ผมไป
ถ้าเลิกที่
พวกศิลปินก็ไปช่วยนะ
อ่า
ครับ
ครับแล้วก็เราก็นำเงินมา
เลิกที่ดี เลิกที่ไม่ได้ดูเลิกดูยามต้อง
ต่อยอดบุญกฐิน
ครับ
นะครับ
เอาเลิกของพระเพิ่นว่าแต่ว่านี่เป็นหน้าที่ของพ่อ
เออได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งยอดให้ให้ทราบอีกทีหนึ่ง
อืมครับ
พราหมณ์พ่อพราหมณ์ท่าน
นะครับ
แต่วันนี้
ก็จะเอา
พี่เอก
อ่ะเข้ามุกเศร้า
ผมเห็น
ญาติโยมเดินทางมากจะได้เข้าบวงสรวง
เขา จับไข่อ่ะ
อุ้ย
ตัก
ได้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณ
คุณเคยเห็นไหม
ท้าวเวสสุวรรณก็คือ
ตักไข่
อ๋อ
ว่าเป็น
จับไข่อ่ะ
อ๋อ
เทพให้
อ่า
ไอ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 จับไข่เนี่ยมันเห็นแทบทุกคืน
โชคให้ลาภ หรือว่าเป็น อ่าอสูร
แต่วันนี้มีการตักไข่
ในในตำนานเป็น
ใช่วันนี้
แล้วผมเห็นของเขาเยอะมาก
กึ่งเทพกึ่งอสูร
ใช่
เป็นผู้ควบคุม
ผมอยากรู้ว่าข้างใน ในเนี่ยเขาต้องซื้อบัตรมีการซื้อบัตรด้วย
ผีทั้งหลายทั้งมวลภูตผีและปีศาจ
มีการซื้อบัตรครับถ้าถ้าจับไข่แบบเยอะๆต้องซื้อบัตรนะ
พอเอ้ยคือว่าเวสสุวรรณ
ใช้ซื้อบัตรใช่
ถ้า
เลี้ยง
ไหม
จับไข่สองลูกสามลูก
ดูหนีโลดผีนี่ญาติอามา
ไม่ต้องซื้อใช่ไหม
ไม่ต้องซื้อ
เด้อใครจะมาร่วม
ครับท่านผู้ชมวันนี้จะบอกง่ายนะครับว่า
อามาได้เนาะอามาร่วมจองได้เด้อ
อ่า
อ่า
ผมไปแวบๆเห็นของรางวัลใหญ่มาก
ร่วมจองได้อ่าร่วมจองได้
ใช่
เยอะมาก
โหสุดยอดที่นี่
อาเวลาเขาบวงสรวงขอพร
ครับผม
มีที่นี่ที่เดียว
เด้
คือคือ
อ อ่ากับพากันเข่าน้ำกันเบิ
จัดครั้งแรกหรือว่ามีมานานแล้วฮะ
โอ้มีมานานแล้วครับ
ด ทุกคน
มีมานานแล้ว
เป็นตามประเพณีของชาวภาคอีสาน
กลับไปก็จะได้ถือเลขถือเบอร์
ผมเห็นเจ้าหน้าที่เขาอยู่ข้างในเนี่ย
อ่า
ใช่
เอาบวงสรวงขอพรน้ำกันตัว
เรา อยากจะให้พี่พาไปข้างในเดี๋ยวว่า
เราต้องตามไปดู
วันนี้เขากับปักไม้
ครับผมท่านผู้ชมพร้อมแล้ว
ครับผม
สวรรค์
ครับ
เชิญครับ
อ่าปักไม้สวรรค์ปักเวลาพอภาพมาเอาเอาไม้สวรรค์อธิษฐานเราปักแล้วเขาปักเส้นมือปักไม้
ครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ตรงที่จุดขายบัตรนะครับ
ปักไม้หันอธิษฐาน ปักไม้สวรรค์
นี่นะครับ
สวัสดีครับผม
ที หันกองเต็มเพียงทำนั้นอธิษฐานเอา
ไอ้ที่ไอ้ดอกไม้ดอกไม้นี่คืออะไรฮะ
นี่ดอกไม้คือปักปักดอกไม้ครับ
สาธุเด้อผู้ขาไป
อ๋อ
ยี่สิบบาท
คนคนจะเข้ามาดูนี่ต้อง
ให้ได้ถือเลขถือ
ครับ
ปักดอกไม้หรือยังไง
เขามางานนี่เขาปักเอาเงินเข้าวัดนะ
เบอร์ปีหน้าปีหน้าตาใจ
เอาเงิน
เอาปากได้เลย
ไป
เข้าวัด
ปากได้เลยนะ
เทวดามาเนี่ย
อ่านี่ท่านผู้ชมจะเห็นบนเสื้อผมนะอ่าแล้วแต่
ผีเสื้อมา หรือว่าพระพุทธเจ้าที่อยู่วัด
เดี๋ยวเด็กน้อยเด็กน้อยปัก
โอ้มันมาสุปีกูจะ
อืมเอาคนใหญ่ปักตอนนี้เลยก็ได้ครับ
ให้มันนะ
ปักตัวนี้เลยเนาะเออ
ครับผม
ทางนี้ก็ว่า
อันนี้เนาะ
อ่า
อ่า
ปัก
จะ
มันจะ
ดอกไม้
เรียนเชิญได้เนาะพ่อแม่พี่
ไม่ค่อยมีเวลา
ครับผม
น้อง
ดอกดอกละ แล้วแต่ศรัทธานะ
อ๋อเราไม่เราไม่จำกัด
เออ
เรียนเชิญ
นะว่ามัน
บ่จำกัด
ได้
คือแล้วแต่
ครับ
เด้
ศรัทธานะครับ
อ
เออ
อ่าแบงค์พันล่วงแล้ว
ร่วมตามกำลังศรัทธา
ทำด้วย
ร่วมจอง
ตามกำลังศรัทธา
นี่นะท่านผู้ชมนะครับถ้าเข้าถ้าเจอดอกไม้แบบนี้นะครับเข้ามาในงานเขาก็จะมีการปักดอกไม้
ไป บริวาร ในครั้งนี้เนาะก็คือว่า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เมื่อนี้
ตอนนี้ตอนนี้เขาเราก็จะเปิดเป็นเวลาเนาะ
มันก็ บ่ท่านสวยเป็นไร
ฮะ
ครับยังยังเปิดกี่โมงครับเปิด
บ่ท่านสวยอันนี้อาตมาภาพบ่มีธุระอยู่
ไอ้ต้องล่อล่อเพิ่นน่ะบวงสรวงแล้วนะ
อ๋อบวงสรวงเสร็จ
กับเจ้าบ่ละ เอา
บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณเสร็จ
สิบอกก็เจ้าว่าว่า
เราก็จะมา
ขอเบอร์เส้นในเรื่องอาจารย์
จับไข่ปลา
จับไก่อ่ะ อันนี้คือไข่อะไรครับ
มันก็ได้ว่าผม
ฮะ
ไข่ที่ว่าเนี่ย
ก็ได้หัวเนาะไม่ไม่บุญ
โอ้นี่ไข่คือ ลูกปิงปองครับ
ต้องมีแต่ความสุข
ลูกปิงปอง
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดู
ต้องมีแต่ความ
อ่าครับผม
ได้ครับ
สุขบุญหัวเป็นความสุขเป็นตัวแทนของความสุข
เดี๋ยวจะให้พี่เขาพาดูนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับโอ้โห ไข่นี้เท่าไหร่พี่
เข้ามาให้บุญอยากสิรวมทั่วยออยาก
นี่รวมทั้งหมดสามพันห้าครับ
สามพันห้าร้อยไข่
สิรวม ทั่ว
ห้า
ครับสามพันห้าร้อยไข่
ได้เลย
คือทุกไข่นี่มีรางวัล
ตามเข้าไปแจ้งให้
มี
ไหมเนี่ย
ลูกคุณหมอเพิ่น
รางวัลครับมีรางวัลหมดเลยไข่ละยี่สิบบาทครับ
อ่า ก็สิรถไฟ
ยี่สิบบาทเท่านั้น
อ่าให้
เอ่อไข่ละยี่สิบ
ท่านผู้ชม
รถซื้อ
บาท
ผมถามนิดนึงครับ
รถเสียงให้อาตมาภาพไปประสาทนะไปรวม
รางวัลใหญ่สุดคืออะไรฮะ
จักรยานแล้วก็
รวมผ่านไปบริวาร
นี่นี่นี่
พวกนี้แหละครับ
อ่าเพิ่นสิรถอีกเงิน
จักรยานคันละยี่สิบบาท
เครื่องตัดหญ้านี่น่าจะใหญ่
อาตมาภาพเป็นประชา
เครื่องตัดหญ้า
เครื่อง
สัมพันธ์
นี่
ตัดหญ้านี่จะแพง
ให้
นี่
คนที่รวมรวมผ่านไป
เครื่องตัดหญ้ายี่สิบบาทก็คือ
อ่าผู้สมัครไปตลอด
มีรางวัลทุกไข่เลยใช่ไหม
มีครับมี
ที่เรา
น้อยรางวัลน้อยสุดคืออะไรฮะ
ตักขึ้นมาก็มีทุกไข่ น้อยสุดคือจำพวกเนี่ยน้ำโคกน้ำเนี่ยครับ
โอ้ยท่านผู้ชมโคตรคุ้มเลยนะพี่กระพงนี่นี่
ว่า
นี่คือน้อยสุดใช่ไหมเนี่ย
นี่
ได้ไข่เป็นแผง
อันนี้สี่สี่ฟอง
สี่ฟอง
สี่ฟอง
อันนี้ขวดหนึ่งแต่
บอก
โอ้โ
ว่านี่
คุณไทยญาติโยม
ห
โอ้โห
ไปเรื่อยๆเนาะ
แสดงว่ายี่สิบบาทนี่
นี่สี่ฟอง
ไอ้คนที่
ไม่มีขาดทุนเลย
ไม่ขาดทุนเลยนะครับ
ฟองขาด
ครับไม่มีขาดทุนมีแต่ได้ครับได้
อืมอ่าโอ้โหดูของนี่มีครกมีสากใคร
นะครับ เออ ไหนดูที
นะครับผม
โอ้
โอ้ลูก
ตามนะ
อ๋ออ๋ออ๋อชี้
อาจจะเยอะเยอะแล้ว
โอ้โอ้โอ้
อ๋อชี้อ๋อชี้
เนี่ยครับ
เออ
ของทุกอย่างเนี่ย
เออ
ฮะ
แล้ว
คือเป็นของที่
ต้องได้กินเผากินน้
บริจาค
มายังไงผมถามนิดนึง
ำได้กินเผากินน้ำมันมีของทาน
ของทุกอย่างคือเป็นของที่ ร่วมบริจาคทำบุญ
คนแก่
ครับ
ทางวัด
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ได้
ใครใครใครเอามาพี่เป็นคนเอามาหรือว่ายังไงครับ
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
น้ำส่ง
จะ
ญาติโยม
เรียนที่มาของ
อันนี้นี่ก็มาเยอะเหมือนกัน
ความผู้
โอ้คุณเอามาเหมือนกัน
การเที่ยวเที่ยวจะต้องอีก
ผมผมนำเสื้อมาร้อยสี่สิบเอ็ดตัว
รถที่รอพวงนะ
อืมเอามามา
ที่
มาในโครงการแจกไข่
น้ำส่ง
ใช่นะที่แขวนอยู่ตรงนั้นไปดูได้เลยครับ
จับไข่นี่ใช่ไหม อ๋อ
น้ำผักให้เพิ่น
ไหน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 คุณ
นู่นนู่นนู่น
มาเพิ่นเอามาบอกเพิ่นเอาแบบว่า
นี่คือคุณเอกพงษ์วงโชติเอามาครับ
นี่เอกพงษ์มา
เพื่อรอเก้า
โอ้โหท่านผู้ชม
แล้วก็ชุดชุดเด็กสวยๆ
นี่เสื้อดำเขากำลังจะงีบอยู่
เข้าเข้าเลยนะครับเพราะว่า
เออ เออ
เราได้ทราบข่าวร้ายนะครับอ่านะครับ
เออใช่ใช่ โหใครได้ไปนี่สุดยอดเลยนะ
ยี่ ยี่สิบบาท โคตรคุ้มเลยนะไม่มีหรอกเสื้อผ้ายี่สิบบาทนะครับ
นี่นี่นี่
นี่ อะไรคุณ
นี่ก็ใช่
อะไรของคุณเนี่ย อันนี้
กระโปรงเด็ก
กระโปรงเด็กโอ้ยเออ
โอ้ยสวยงามมากเลยมีแต่ตัวสวยๆ
เออโอ้ยอันนี้ก็คือของพี่เอกพงษ์เนี่ยฮะโอ้ยดูดิ
เนี่ยดูนี่โอ้ย ครับ
ลำไย
น่ารัก
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทท่านผู้ชม
อภิเษกของครอบครัวต่อใจหนึ่งพันบาทคุณแม่สมศรีแก้วนาพันพร้อมครอบครัว
นี่ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมว่าผมก็จะไม่จับผมกลัวผมได้จักรยานกับเครื่องตัดหญ้าเอาไปไม่
หนึ่งใจห้าร้อยบาทนายสมพงษ์
เออ
ได้อะ
นี่
ครัวหนึ่งใบ
เข้าบรรยากาศพอดีเลยเสื้อหนาว
โอ้หน้าหนาวโอ้ย
ห้า
แล้วนู่นอีก
ครับ
ร้อยบาทคุณ
โอ้โหเสื้อเยอะ
สินไหมก็มีนะครับสินไหม
แม่บุญมาเพียรดีพร้อมครอบครัว
โอ้ยผ้าไหม
สินไหมผ้าถุงไหมนี่ผ้าไหม
โอ้ยผมจะเล่นผมจะจับผมจะจับ จะได้เอาผ้าไหมไปฝากแม่
โอ้
ไอ้
นี่อันนี้
นี่คือผ้าไหมนี่แพงที่สุดเลย
ครอบครัวหนึ่งใบห้าร้อยบาท
นี่คือ
นะ
ไหมแท้ไหมฮะ
นี่ ครับไหมแท้ครับ
ใจสม
ใช่
โอ้ท่านผู้ชม
พร้อมครอบครัว
สามพัน
นี่คือ
ใบ
แล้วนะ
พี่น้องพี่น้องบ้านเฮาบริจาคมา
ถ้าเราไปหาซื้อนี่สามพันนะเนี่ย
ผืนละสามพันแต่ที่นี่ยี่สิบบาท
สามพัน ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทครับ
โอ้โห โคตรคุ้มเลยนะฮะท่านผู้ชม
พร้อมครอบครัวหนึ่งใจห้าร้อยบาทแม่
จักรจักรยานนี่ยังสู้ผ้าไหมไม่ได้นะ
โอ้โหนี่ก็ถือผมว่ารางวัลใหญ่นะพี่เอก
ทองจันทร์เรืองพร้อมครอบครัวหนึ่งใจห้าร้อยบาท
รางวัลใหญ่ครับผม
อ๋อ
นี่อย่างสิ้นอย่างเงี้ย
แม่ทองคำสีสูงเนินพร้อม
ครับ
มีสองร้อยกว่าอันเนี่ย
ครอบครัวหนึ่งใจห้าร้อย
สองร้อย
ครับผม
บาทนายประธาน
กว่าเบอร์เนี่ย
อืมอืม
แม่บุญองค์เป็นแดง
เนี่ย
ครับอืมแล้วผมเห็นข้างหลังอะไรเยอะเป็นโกดังเลยท่านผู้ชมมาดู
พร้อมครอบครัวหนึ่งใจห้าร้อยบาท เติม
โอ้โห
ผ้าถุงก็มีอีกเยอะนี่ก็ผ้าถุง
ผ้าถุงโอ้โห ยี่สิบบาททุกอย่างเหมือนร้านขายยี่สิบบาทเลยนะฮะแต่ว่า
อันนี้ทุกอย่างยี่สิบบาท
<laughs> คือเหมือนร้านขายทุกอย่างยี่สิบบาทของเยอะมากอลังการมากมายนี่ก็คือเอ่อมาจากไหนพี่เอกขอถามหนึ่ง
พวกพี่น้องมาร่วมทำบุญมา
มาคนในบ้านนี้หรือว่าคนอื่นมาเนี่ย
พวก มาทุกทั่วละแหงเลย
คนในบ้านนี่ แล้วแต่
ครับ
ฮะ
ทุก
เขารู้ข่าวว่าก็มา
ตำบลโคกล่ามไม่ว่าจะทั่วทุกละแหงนำมาถวายเออ
มาร่วมกันเอามาเอามาถวายพระแล้วก็
ครับมาถวายพระพระก็นำมาแจก
เอามาร่วม
โอ้โห
ทานอีกทีหนึ่ง
เอามาร่วมเป็นสอยดาว
ครับ
ครับอ
เอามาร่วมเป็นืสอยดาวเนี่ยเป็นรางวัลรางวัล
ม ครับ
ไอ้นี่เขาราคาจริงๆนี่เกือบร้อยนะ
สอยดาว
ครับ
ครับเกือบร้อย
อันเนี้ยพวกเนี้ย
ผมจะบอกให้นะท่านผู้ชมถ้าใครไม่มางานนี้ถือว่าพลาดนะครับคืนนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้า เขาเขาเขาเริ่มจะไอจับไข่กันตอนไหนพี่
ไอประมาณเก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงเช้า เก้าโมงครึ่ง
เก้าโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับคือหมดแล้วหมดเลย
ครับหมดแล้วหมดเลย
คิดว่าจะหมดไหมวันนี้
โอ้ยไม่ถึงสามชั่วโมงหรอกผมว่า
ไม่ถึงสามชั่วโมงคอยดูครับคอยดู
เพราะว่าถูกมากนะครับเพราะว่าของรางวัลยั่วใจมากเลย
ใช่
รถจักรยานยี่สิบบาทเครื่องตัดหญ้ายี่สิบบาทที่สำคัญผ้าไหมผืนละ
ใช่
สามพัน แต่คุณสามารถซื้อได้ไอ้
ใช่
ลุ้นได้ในยี่สิบบาท
ปีที่แล้วก็สามพันกว่าเบอร์เนาะสามชั่วโมงหมด
หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยง
โอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศ
แต่ปีที่แล้วก็หลายกว่านี้เลย
เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศตอนที่เขากำลัง
นะหลายกว่ารางวัลหลายกว่าปีที่แล้วมันปีนี้
รางวัลลุ้นรางวัลกันผมว่าน่ามันมากผมว่า
ปีนี้ก็มี
ผมว่าโซนนี้น่าจะสนุกกว่าครับลุ้นระทึกกว่านะคนน่าจะเยอะกว่านะครับเนาะ
ครับเดี๋ยวเราคอยติดตามดู
ครับผม
ครับ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงท้ายรายการนะครับมาดูเนี่ยนะครับของเยอะมากอย่างที่นอนเนี่ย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  มีที่ไหน
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทโอ้ยนอนสี่คนได้นะครับท่านผู้ชม
อ่า
สี่คนได้ไหม
นะ
นอนสี่คนได้ไหม
สี่สิบสี่คนก็ได้
ที่นอนดีมากนะครับท่านผู้ชมโอ้ยอันนี้อันนี้
เออ
เขาเรียกอะไรพี่ภาษาบ้านพี่อะ
ที่นอน
เสือเสือ
เสื่อ
เออ
เสื่อใช่ไหม
ครับ
ฟูกท่านผู้ชมดูสิ
เสือฟูกนุ่นแท้ๆเลย
นุ่นแท้ยี่สิบบาทนะครับ
ครับ ยี่สิบบาท
โอ้โห
อันนี้ได้ตามเบอร์นะครับยกได้เบอร์ใดนี่ก็ได้เบอร์นั้น
คือจับได้เบอร์ไหนได้เบอร์นั้นใช่ไหม
ในลูกปิงปองเขาจะมีเบอร์ให้เรียบร้อย
อ๋อในปิงปองเขาจะมีเบอร์นะฮะ
นี่ วัดบ้านเราเนี่ยเขาไม่มีกั๊กเลยนะ
ครับ ครับ
ใส่ทีเดียวลงหมดเลยใครโชคดีคือเอาไปเลย
อ๋อ
กักบ่มีกัก
อ๋อ
ไม่มีกั๊ก
ลงหมดแล้ว
ครับ
เออ
ลงหมดแล้วเอา
คือ
เออ
รวมให้กันเลย
สุดยอดมากๆเลยครับที่นี่
ครับผม ก็ขอแนะนำ
มานะ รีบมานะรีบมานะ
ให้มานะครับมีมีงานนี้ทุกปีจะมีจับไข่แบบนี้ทุกปีไหมพี่
เออ ใช่ ใช่ทุกปีครับทุกปี
ทุกปีเลยใช่ไหมแต่ละปีจะมีของรางวัลไม่เหมือนกัน
ใช่
อ่าแล้วแต่
แต่วันนี้พิเศษมากเลยของรางวัลเยอะมาก
โอ้ผมว่ามันเยอะจริงๆบอกตรงนะครับว่าเนี่ยผมได้นี่ผมมาคุ้มแล้วเนี่ยเอาไปเลี้ยงปลากัด
โอ้โห
<laughs> นะอุ้ยของเยอะมากครับผู้ชม
โอ้ย
มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับเอ้
โอ
อ ดูสิหม้อเบลเลอร์เลย
หม้อ หม้อทองคำ
โคตรคุ้มโคตรคุ้มนะฮะเออนี่ก็คืออ่ามีเครื่องมีเครื่องพ่นยาด้วยพี่ โอ้ยนี่บอกตรงนะพัดลมไม่มีหรอกครับพัดลมที่ไหนยี่สิบบาทนะครับ ผมบอกมาจากใจจริงๆครับเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ผมก็ไม่เคยเห็นรางวัลที่แบบโคตรคุ้มขนาดนี้นะ
ใช่ ใช่เครื่องพ่นยายังมีเลยเนี่ยสะพายหลังสะพายเป้แล้วก็ฉีดพ่น
อ๋อ อ๋อไปฉีดพ่นอันนี้
เออ
พัดลมเท่าไหร่พี่
ยี่สิบสองตัวครับ
ยี่สิบสองตัวนะครับท่านผู้ชม
โต๊ะโต๊ะหมุนนี่มาจากสระแก้วนะครับนี่
สระแก้วที่ไหน
จังหวัดสระแก้วเนี่ย
จังหวัดสระแก้ว
ชายแดนติดชายแดนเลย
ครับนี่
โอ้โหโต๊ะหมุนท่านผู้ชม
เขาเอามาบริจาคเป็นสอยดาวครับ
โอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้ที่สำนักงานแบบแอบออฟฟิศเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ย โหโคตรดีเลย
โอ้
อืมแค่ยี่สิบบาทนะฮะ
หูฟัง
อะไรคน
ไร้สายก็มี
โอ้ยอันนี้ก็มีเหรอ
โอ้ หูฟังไร้สาย
หูฟังบลูทูธ
เออบลูทูธ
สาวบาทได้ยินไหมครับ ฟังไม่ผิดนะครับยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้ไม่เห็นมีเบอร์พี่
มีครับ
นี่
เพราะมันมีสองอันจับถือกันได้ก็ได้อันนั้นนะ
เชฟ
อ๋อ
อ๋อ โอ้เชฟยันกระเป๋าแบรนด์เนมนั่นน่ะ
ครับ โอ้ยดู
โอ้ย
ดูนี่กระเป๋าท่านผู้ชมดูนี่
เออกระเป๋าแบรนด์เนมราคาเป็นหมื่นมั้งเนี่ย
โอ้โหดูดิตุ้มุตุมีน่ารักมากยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
โอ้ยตายใคร ใครดูข่าวแล้วไม่มานะครับคุณพลาดโอกาส ปีนี้ใช่ไหม ปีหน้า คุณมามาร่วมบุญที่นี่ได้บุญได้กุศลได้ของไปใช้ด้วยนะครับไม่มีขาดทุนนะพี่เอกเนาะ
ครับ
ครับกันเนาะอ่ากรณีไข่แบบนี้ทำไงพี่เราต้องคนไข่ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ตักได้เลยครับเพราะเราเราเรา
จาก คนแล้วใช่ไหม
คนคนใส่กันเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
นี่คือมาคือตักเลย
อ่าเอาแบบนี้
อันนี้ใส่น้ำยัง
อันอันนี้เริ่มเริ่มงานเนี่ยครับเนี่ย ครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า
สาธิตได้
ให้ให้พี่เอกพงศ์เป็นคนสาธิตในฐานะเขาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะครับ
ครับ
อ่า อะไรอ่ะคนคนตากต้องมียงนอกใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
สาธิตสาธิต
ครับ นี่คือการสาธิตนะครับคนที่จะมานี่นะครับต้องต้องซื้อบัตรก่อน
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ต้องซื้อบัตรก่อนใช่ไหม
อ๋อต้องซื้อบัตรก่อน
ครับ
ครับ
ต้องซื้อบัตรก่อน
อ่า
แล้วเอาเอาบัตรเป็นบัตรแบบไหนอ่ะ
เออเป็น
อ๋อ ขอขอสักใบหนะครับ ขอบัตรสักใบนะ อ่าขอโทษนะ เอาพี่กระพงศ์อธิบายหน่อยครับขั้นขั้นตอนแรกครับ
ครับ เออเป็นบัตรแบบนี้นะครับ
ครับอ่าเป็นบัตรเหมือนบัตรจอดรถจะมี number
อืม ครับจะมีนำ
มีต้นขั้วมีอันนี้
อืมนี่นะครับ
อ่า อ่า
อันนี้
อัน
ประทับตาวัด
อ่า
บางคนเหมาเป็นเล่มเลยก็ได้
เป็นเล่มเลยใช่ไหม
<laughs>
เอาลงสวนเร็วเรียบร้อย
อันนี้สองร้อยเบอร์
สองร้อยเบอร์
มูลค่าเท่าไหร่ครับ
สองพันบาท
สารพัดเลยไม่ออก
สองพันบาทเล่มนี้
เหมาเล่มในสองพันบาท
เอียรับพอโอ้สุรา
ถ้าใครคิดว่าไม่คุ้มนี่คุณแบบ
อุ้ย
โอ้โห ปีหน้ารับเลย
โคตรคุ้มอ่ะ
ที่อื่นเขาจำกัด
โอ้ปีหน้าเนี่ยไปจอบมัน
นะ
อ่า
เลย
ให้
แต่ที่
เลย
ให้คนละห้า
นี่ไม่เจ้า อ่าแต่ที่นี่เหมา
เออเดี๋ยวรับให้
เออเ
เล่มเลย
แน่
หมาเล่มได้
อ่ามาตัว
เล่มใบละยี่สิบบาทเล่มนี้ก็จะประมาณสองร้อยใบใช่ไหม
โอ้ ย
อาสาธุอนุโมทนากับโยม
อย่าอย่างนี้ต้องเอารถสิบล้อมาขนนะ
คุณถ้าคุณ
ที่
ถ้าคุณเหมานี่นะ
เออ
คุณเอารถสิบล้อมาใส่
ตัวเลยมากกันที่เรา
อ้าวท่านผู้ชมการสาธิตนะครับ
เออ
มีอะไร
อ่า
ครับ
บ้าง
อันนี้ก็คือ
อาสาธุอายุมันคน
จะได้สมมติพี่ซื้อมาบัตรหนึ่งใช่ไหม
อืม
เยอะ
เอาบัตรนี้ไปให้คณะกรรมการใ
วันที่มากะ
ครับ
ไปถึง
ช่ไหมฮะ
ครับ
เลขเนาะ
อ่าเอาไปใส่เอาไปใส่ในขันนี้อ่าไปใส่ในขันนะ
เออเป็นเจ็บเป็นป่วยเป็นจนเออ
ครับ
แล้วพี่กระพง
อนุโมทนา
ก็
อ่า
สาธุน้ำเนาะเอาตอนนี้
แล้วก็เสี่ยงโชคอ่า
เสี่ยงโชค
เอาละ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วมาดูนะ
เออ
ครับ
เออ
อ่าหนึ่งบัตรได้ได้ไข่ลูกเดียว
อามาเพื่อที่ถวายที่รับให้
อ่ะโอเค
อ่าครับ
อัน
เอาเอาลูก
ผมอ่า
นี้ลงท่านไป
เดียวเนาะ
ครับผม ไข่ลูกเดียวนะครับ
เอาเมื่อไหร่
เอาเอากี่ลูก
เอาลูกเดียวครับ
อันนี้อันนี้
อ่
อ่
คุณโย
า
า
เอกพง
เราเทใส่ให้นี่คณะกรรมการ
ครับเทใส่นี่คณะกรรมการก็
โอ้อาคุณโยเอกพง
อ่าคณะกรรมการเปิดก่อนครับเปิดให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับท่านผู้ชมนี่
เออจะเดียวหลังเนาะ อ่ามือนี้
คุณทำไมเปิดไกลยังกรรมการ
โยเอกพงวงช่วงทอง
แล้วเราเปิดที่รับของด้วยไง
อ๋อมารับตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมนี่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 นะครับ
มีไอติมโอ้ไอเอ่อไอมวล
คณะกรรมการก็จะเปิดนี้นะครับ
อ่า
เนี่ยคุณเอกพงศ์
ป้ามือนี้ลงทานไอติมประมาณ
ได้อะไรคุณคุณอ่านนะครับ
สองพันเลยละเออ
หมอน
เย้
ได้อะไรคุณ
หมอนทอง
โอ้ ได้หมอนนะครับท่านผู้ชมหมอนนี่ปกติใบเท่าไหร่ฮะ
หมอน
อันนี้อำนาจผ้าใบ
หมอนนี่น่าจะเกือบร้อยนะครับ
ไอติมเนาะ
ครับผมแต่พี่เอกพงศ์ แค่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
สองพันเลย
ได้หมอน
นะฮะอ่า
แค่ยี่สิบบาทยังไม่ขาดทุนนะเอ้
ครับครับผมนอนนอนสี่คน
ย
พอสมจิตด้วย
ได้ไหมหมอนเนี่ย
ได้ครับ
เนาะ สามโมงเช้า
ครับนี่ก็คือบรรยากาศ
ลงท่านยังเปิด สามโมงเช้าลงท่าน
งาน บ้าน วัดหนองตะเลืองนะครับตำบลโคกล่ามอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะ
เพื่อก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นมากันสิเพิ่นกระซิบมา
ก็ เป็นแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วก็ขอบอกนะครับว่าใครมาปีนี้ไม่ทันปีหน้ายังไม่สายนะครับแล้วก็มาร่วมบุญกันนะครับที่
ลูกท่านหนีไปว่าคุณ บุญ
วัดหนองตะเลืองนะครับอำเภอ
ลงท่านก๋วยเตี๋ยวยี่สิบปี
ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนาะแล้วก็นะครับ
ทุกปี บุญ
มาร่วมสนุกสนานมารับบุญรับ
คือไปแล้วเนาะ ลงท่านก๋วยเตี๋ยว
กุศลที่นี่ด้วยกัน
อ่าลงท่านก๋วยเตี๋ยวเด้
นี่ก็คือมีหน้าที่อะไรครับพี่
อ
เป็นเป็นหัวหน้าดูแลอยู่
ประมาณถ้าเสร็จซื่อๆ
เป็น
นี่ครับ
นี่
หัวหน้าเลยครับเป็น
ครับ
ประมาณ
มรรคทายกด้วยใช่ไหม
ร้อยโลนะ
เป็นอะไรไวย ไวยากรณ์
อันถือว่าเป็นทางแต่
ไวยาวัจกรวัด
ไวยากรณ์วัด
โทษ
อ๋อสัป
วัด
ลงทานจะ
เหร่อด้วยไหมฮะ
ไม่เอาไม่เอา
เปิด
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณ
ทุกสิ่งทุกอย่างคือ
ไวยาวัจกรครับผมครับ